ศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี ซี ออกแถลงการณ์ระบุว่า ไอ ซี ซี ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย และนางมาเรียอเล็กเซเยฟนา ลโวนาเบโลวา ประธานคณะกรรมาธิการสิทธิเด็กของรัสเซีย ศาลอาญาระหว่างประเทศ ระบุว่าประธานาธิบดีปูตินและนางลโวนาเบโลวามีความผิดในการก่ออาชญากรรมสงครามโดยได้ทำการเนรเทศและย้ายถิ่นฐานประชากรที่เป็นเด็กอย่างผิดกฎหมาย จากพื้นที่ยึดครองในยูเครนเข้าไปยังรัสเซีย ไอ ซี ซี เปิดเผยว่าทั้งสองได้ก่ออาชญากรรมนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารโจมตียูเครน อย่างไรก็ดี รัสเซียไม่ได้เป็นประเทศในภาคีของ ไอ ซี ซี และไม่ยอมรับอำนาจของ ไอ ซี ซี นางมาเรีย ซาคาโรวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย กล่าวว่าการตัดสินใจของ ไอ ซี ซี ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อรัสเซีย โดยรัสเซียไม่ได้เป็นภาคี ภายใต้ ไอ ซี ซี และไม่มีข้อผูกมัดต่อ ไอ ซี ซี ด้านนายอังเดล คอสติน อธิบดีอัยการยูเครน ขานรับแถลงการณ์ของ ไอ ซี ซี โลกได้รับสัญญาณบ่งชี้ว่า ระบอบรัสเซีย เป็นอาชญากร ซึ่งผู้นำรัสเซียจะต้องรับผิดชอบ นี่ถือเป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์สำหรับยูเครนและระบบกฎหมายระหว่างประเทศ นายคอสตินกล่าว ดูให้ชัดจีนเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพ รัสเซียและยูเครนได้หรือไม่ ตามที่มีรายงานประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน จะไปรัสเซีย พบกับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน เร็วๆนี้ และจะพบปะเสมือนจริง กับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกีของยูเครน หลังจีนเสนอแผนสันติภาพ สิบสอง ข้อ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แผนการนี้จะเป็นไปได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง โดยปกติจีนยึดหลักการไม่เข้าแทรกแซงในความขัดแย้งของประเทศอื่นโดยเฉพาะที่อยู่ห่างไกลจากจีน ข้อตกลงสันติภาพ ระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านที่ตกลงกันได้ในกรุงปักกิ่ง เน้นย้ำจีนอยากฉายภาพเป็นมหาอำนาจพอๆกับสหรัฐ จุดยืนทางการเมืองของจีน สิบสอง ข้อต่อวิกฤตยูเครนจีนไม่ประณามรัสเซีย กระทรวงการต่างประเทศจีนระบุ จีนสื่อสารกับทั้งสองฝ่ายแม้ไม่ยืนยันแผนสีจิ้นผิง เจรจากับปูตินหรือเซเลนสกีแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าจีนอาจพยายามนำสองสองอริมาสู่โต๊ะเจรจา สำนักข่าวรอยเตอร์รวบรวมประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาเรื่องการสร้างสันติภาพในยูเครนดูว่าจริงๆแล้วจีนมีความสามารถหรือไม่ และทำไมจีนถึงพยายามไกล่เกลี่ย โดยปกตินั้นจีนยึดหลักการคือไม่เข้าแทรกแซงในความขัดแย้งของประเทศอื่นโดยเฉพาะที่อยู่ห่างไกลจีนแต่นักวิเคราะห์กล่าวว่าข้อตกลงสันติภาพระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านที่ตกลงกันได้ในกรุงปักกิ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน เน้นย้ำวัตถุประสงค์ของจีนคือต้องการฉายภาพตนเองเป็นมหาอำนาจ ผู้รับผิดชอบภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สีจิ้นผิงอยากให้ถูกมองว่าเป็นรัฐบุรุษบนเวทีโลก มีอิทธิพลอย่างน้อยๆ ก็เท่ากับผู้นำสหรัฐหวังเจียงหยูอาจารย์กฎหมายจาก City University of Hong Kong กล่าว นอกจากนี้จีนต้องการที่จะเบี่ยงเบนเสียงวิจารณ์หาว่าเข้าข้างผู้รุกรานอย่างรัสเซีย ที่เรียกการรุกรานในเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนว่า ปฏิบัติการพิเศษทางทหาร งานนี้นักวิเคราะห์มองว่าความพยายามเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพเป็นการลงทุนต่ำที่อาจให้ผลตอบแทนสูงแก่จีน แม้ยากจะได้ทางออกใหม่ๆโดยเร็วก็ตาม อะไรคือข้อเสนอเพื่อสันติภาพของจีน ตามแผนจุดยืนทางการเมืองจีน สิบสอง ข้อต่อวิกฤตยูเครน จีนขอให้ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบค่อยๆลดระดับความขัดแย้งจนนำไปสู่การหยุดยิงอย่างครอบคลุมในที่สุด แม้แผนเรียกร้องให้ปกป้องพลเรือนและเคารพอธิปไตยของทุกประเทศแต่จีนไม่ได้ประณามรัสเซียที่เป็นฝ่ายรุกราน อย่างไรก็ตามแผนนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทั้งจากรัสเซียและยูเครนขณะที่สหรัฐและองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตเคลือบแคลง ฝ่ายยูเครนที่บอกว่าจะพิจารณาการเจรจาสันติภาพก็ต่อเมื่อทหารรัสเซียออกไปจากดินแดนยูเครนเท่านั้น ตอนแรกกล่าวว่าแผนของจีนไม่ได้ระบุว่ารัสเซียต้องถอนทหารออกไปจากพรมแดนที่กำหนดไว้หลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ต่อมากล่าวว่ายูเครนเปิดกว้างกับแผนการหลายส่วน ด้านรัสเซียบอกว่าจะศึกษาแผนแต่ก็ไม่ได้ส่งสัญญาณทางออกอันสันติในขณะนี้ ขณะที่สหรัฐ ระบุ จีนแสดงตนอย่างเปิดเผยว่าเป็นกลางและใฝ่หาสันติภาพแต่ในเวลาเดียวกันก็ผลิตซ้ำวาทกรรมบิดเบือนของรัสเซีย เรื่องสงครามให้ความช่วยเหลือ ที่ไม่ใช่อาวุธและกำลัง พิจารณาช่วยเหลือด้านอาวุธ ซึ่งจีนปฏิเสธข้อกล่าวหา ส่วนนาโตกล่าวว่า จีนไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากพอจะเป็นตัวกลางเรื่องยูเครน จีนควรจะเล่นบทไหน ในสายตานักวิเคราะห์เป็นเรื่องยากสำหรับจีนที่จะนำรัสเซียและยูเครนมาสู่โต๊ะเจรจาไม่เหมือนซาอุดิอาระเบีย กับอิหร่านที่นำข้อเสนอ นำชัยชนะทางการทูตได้ง่ายกว่า ซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านจริงๆอยากจะเจรจา และปรับปรุงความสัมพันธ์กันอยู่แล้วแต่รัสเซียกับยูเครนไม่ อย่างน้อยๆก็ตอนนี้ยุนซุน ผู้อำนวยการโครงการจีนศูนย์สติมสันในกรุงวอชิงตันกล่าว อย่างไรก็ตามสีจิ้นผิงอาจจะทำหน้าที่เป็นช่องทางหลังบ้านซึ่งอาจที่จะเริ่มส่งโมเมนตัมสู่การเจรจา ที่ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในเมื่อทั้งสองฝ่ายมีจุดยืนที่แข็งกร้าวในสงคราม ไม่กี่สัปดาห์หลังสงครามเริ่มสมาชิกนาโตอย่างตุรกีก็พยายามเป็นเจ้าภาพจัดการเจรจาในอิสตันบูล แต่ก็ไม่เป็นผล ยิ่งตอกย้ำถึงความยาก ข้อได้เปรียบที่จีนมี นักวิเคราะห์บางคนมองว่าจีนอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าตุรกีในการไกล่เกลี่ย เพราะมีข้อได้เปรียบเหนือรัสเซีย จีนเป็นพันธมิตรสำคัญที่สุดของรัสเซีย จีนซื้อน้ำมันรัสเซีย และเป็นตลาดสินค้ารัสเซีย ที่ชาติตะวันตกคว่ำบาตร เซมวน รามานี ผู้เชี่ยวชาญรัสเซีย จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดกล่าวว่า จีนเองก็มีข้อได้เปรียบเหนือยูเครน ที่ไม่อยากทำลายโอกาสได้การสนับสนุนฟื้นฟูบูรณะจากจีนเช่นกัน การค้าจีนและยูเครนขยายตัวจากรัสเซียรุกรานไครเมีย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และหากไม่ยอมรับไครเมียว่าเป็นรัสเซีย ที่สำคัญที่สุดเซเลนสกีไม่อยากที่จะยั่วยุจีนมากจนเริ่มติดอาวุธให้กับรัสเซีย จีนเป็นคนกลางที่จริงใจได้หรือไม่ สายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซียเท่ากับว่าบทบาทของจีนจะถูกมองอย่างเคลือบแคลงยิ่ง ไม่กี่วันก่อนรัสเซียรุกรานยูเครนจีนและรัสเซียประกาศความสัมพันธ์ความเป็นพันธมิตรอย่างไม่มีขีดจำกัด แม้จีนเรียกร้องสันติภาพตั้งแต่เริ่มสงครามแต่ส่วนใหญ่จีนว่าตามจุดยืนของรัสเซียที่ว่า นาโตเป็นภัยคุกคามรัสเซียด้วยการขยายอิทธิพลมาทางตะวันออก พันธมิตรตะวันตกของยูเครนโหมกระพือไฟสงครามด้วยการจัดการรถถังและขีปนาวุธ แอนดรู สมอนนักวิชาการอาวุโส กองทัพเยอรมันมาเชลกล่าวว่า จีนต้องการถูกมองว่าทำเพื่อสันติภาพ แต่ไม่ได้เตรียมการกดดันปูตินให้ยุติสงครามแถมยังสังเวยความสัมพันธ์กับรัสเซีย ปักกิ่งไม่ได้ใช้อิทธิพล หรือพยายามบีบบังคับรัสเซียให้ทำอะไรเลยนักวิชาการสรุป